คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ ปีกว่าแล้วมั้ง
อ่า
ที่ไม่ได้เจอกับพี่อาฉีเนาะนะครับวันนี้ผมก็พอดีว่างพอดีอีกอย่างหนึ่งอุบไว้ก่อนว่าเราจะไปทำอะไรแถวนั้นด้วยเดี๋ยวอุบไว้ก่อนพูดง่ายๆเราไม่เจอกันนานกันเถอะวันนี้ก็จะไปเยี่ยมเยียนซะหน่อย
อืม อ๋อจะไปตะไคร้
ตะไคร้
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
<laughs>
ไปไหนมากันมาเนี่ย
จะมากินมะม่วงนี่แหละ
มาหานี่ไง
อ๋อมามาก่อนมันไม่มีวันนี้ไม่มีเดี๋ยวหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
อ้าวไปขายมาปุ๊บหมดแล้ว
ว้าย ตายแล้วตั้งใจจะมากินข้าวเหนียวมะม่วง
ไปขายมาหมดแล้วรู้เรื่อง รู้เรื่องไหม
ใจเย็นดิ
ไปแล้ว
เดี๋ยว
ไปแล้วหมดจริง
เดี๋ยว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  ผมไม่ได้ทะเลาะกับพี่เนี่ย
หมดจริง
หลิววิลลี่เร็ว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 
แล้วแล้วอะไรกัน
เร็วดี
อะไรวะ
นี่ไง
อะไร
จะพาไปเที่ยวไง
ที่ไหน
จะพาไปกินมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงอะไรเขาเรียกอะไรนะข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะก่อนข้าวเหนียวมูน
ข้าวเหนียวมูน
มะม่วง
ก็ถือว่ามุข้าวเหนียวมูนป่ะ
เอาสวัสดีท่านผู้ชมหมดกันอ่ะสวัสดีครับนะครับบ้านนี้ดีชาแนลครับวันนี้จะพาติ๋วกับบิลลี่
เอาเอาสวัสดีก่อนเออ
ไปกินอาหารเขาเรียกว่าเอ่อ
อาหารอะไรวะ
ขนมลวกวะ ข้าวเหนียวมะม่วง
อันนี้ของหวานของหวานของหวาน
เขาเรียกของหวานเออของหวาน
ของหวานเออ ของใครรู้ป่ะ
ของใครอ่ะ
อาฉีเสียงหล่อไงพี่ชายเราไม่ได้ไปหานานแล้ว
โอ้
อ๋อคุณเด๋อดาวอังคารนะ
นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยลูกพี่กู
คืออย่างนี้เราเป็นปีแล้วนะปีกว่าแล้วมั้ง
อ่า
ที่ไม่ได้เจอกับพี่
อืม
อาฉีเนาะนะครับวันนี้ผมก็พอดีว่างพอดีอีกอย่างหนึ่งอุบไว้ก่อนว่าเราจะไปทำอะไรแถวนั้นด้วยเดี๋ยวอุบไว้ก่อนพูดง่ายๆเราไม่เจอกันนานกันเถอะวันนี้ก็จะไปเยี่ยมเยียนซะหน่อย
อ๋อจะไปตะไคร้
ตะไคร้
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ คืออย่างนี้
ตะไคร้บ้านมึง
ทีแรกอะ ทีแรกก็คิดว่าพี่เขางอน
เออ
คือมีอยู่วันหนึ่งเขาเปิดตัวรถแห่เขาด้วย
อืม
แล้วก็เปิดตัวข้าวเหนียวมะม่วงด้วยเขาก็โทรมาหนึ่งพาจิ๋วกับบิลลี่มาถ่ายให้หน่อยนะ
ใช่ ลักษณะเขาตอนนั้นเขายังไม่ว่างเขาไม่ได้งอน
ไม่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 เขาเราไม่ว่าง
เราไม่ว่าง
เราไม่ว่างเออ
เออ พอเราไม่ได้ไปกูก็เอออีกอย่างกูลืมด้วย
เอาละ
เออพอแล้วไม่ต้องพูดมาก
เออ ลืมนัดด้วยเพราะฉะนั้น
ไปหาเขาดีกว่า
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยต้องไปเนาะ
ไปดิ
ไป
ไปไปนะ
เอาไปดิไปดิ
ไปไง
โดดไหม
โดดมาล่ะโดดนี่เหรอ
โดดดิ เออโดดเถอะ
ต้องให้เหนื่อยอีกอะ
มันจะได้ไวๆไง
อ๋อโดดไปโน่นนะ
เอาเอา
ไปจะไปนู่นเลยบางบัวทองเลย
จับจับแขนด้วยจับแขนด้วย
โอ้ย
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ไป
โอ้
ถึงแล
ย้ เอาถึงไหนเนี่ย
ว
ที่ไหน
อ้าวมันจะบ้านพี่ฉีนี่หว่า
เออ
อันนี้
เอ้ย
บ้าน
อันที่ไหน
ร้านพี่ฉีอยู่ไหนอะ
อ๋อ
เดี๋ยว
นะครับโดดผิดบิลลี่
เดี๋ยว
มาลงที่บ้านพี่นก ที่เราสร้างไว้เมื่อปีที่แล้ว
เออ
วันนี้พอดี
เอาเหรอ
เออ
นี่นะ
เออพอดีกูส่งช่างมา ช่างเข้ามาเคลมประกันให้กับลูกค้าคืองานของเราจะมีประกันของงานหนึ่งปี
เอาเหรอ เออรู้รู้
หนึ่งปีในด้านเออเขาเรียกว่าเอ่องานสถาปัตย์เนาะ เช่นผนังร้าวสีหลุดร่อนหลังคารั่วอะไรพวกนี้เราต้องมาเคลมให้ลูกค้าอยู่แล้วหนึ่งปีเราต้องเข้ามาดูแลไหนๆมาแล้วก่อนไปบ้านพี่ฉีดูงานหน่อยได้ไหม
กระโดดผิดกระโดดถูก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มามาไปฉีเราเดินไปก็ถึงแล้ว
เออ นะเอออยู่ตรงนี้เอง
อยู่ใกล้ๆเอง
โอ้ใช่ไหม
แต่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดู
อาแต่ดูดูดูคนงานก่อนไหม
ดูช่างเขาทำงานดูก่อนเนาะ
เออเออเออ
อ่ะนะครับอย่างที่หลายๆคนรู้ผมไม่ใช่ว่าสร้างเสร็จแล้วคือจบเลยนะครับ ยังมีประกันผลงานหนึ่งปีนะครับต้องกลับมาดูแลให้ลูกค้าด้วยนะครับ
มีประกันหนึ่งปีด้วย
น้องบิลลี่เนาะ ไปดูดูหน่อยไปช่างทำอะไรกันไหนๆลงผิดที่แล้วนี่ไงสุดหล่อหวัดดีนายนายเป็นไงหลังนี้เยอะไหม
ไป
อันนี้ก็ไม่
เสียเสียหายเยอะไหมเสียหายเยอะไหม
ไม่เยอะครับก็ก็จะร้าวแค่เป็นร้าวไม่ใช่ร้าวผนังมันจะเป็นร้าวแค่ไอ้ร้าวพวกผนังไอ้ผนัง skim
ปูนสกิม
อืม
ปูน skim ส่วนโครงสร้างไม่มีร้าวไม่มี
ไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่ไม่มีปัญหาครับ
ครับคืออย่างนี้แหละเอ
เฮ้ยเดี๋ยว่เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ทำไมรอเรือเขาชัดจังเลย
อ งานประกันส่วนใหญ่อะไรนะ
เออปล่อยเขาดิ
<laughs> สุรินทร์
ก็สุรินทร์
สุรินทร์
สุรินทร์ครับผม
เออ
เอออะไรนะสีสีสีอะไรนะ
สีขอครับ
สีขอรภูมิ
ครับผม
อ๋อที่
อำเภอสีขอรภูมิเออคืออย่างนี้งานของเราเนี่ยบิลลี่ เวลาที่มันจะเสียหายส่วนใหญ่ก็มีอยู่แค่นี้แหละแตกร้าวเล็กๆน้อยๆคือหนึ่งเลยบางครั้ง
อืม
โครงสร้างเราทำใหม่ใช่ไหม
เคลือบได้
ใช่ครับ
มันยังไม่นิ่ง
เคลือบ เออเราเคลือบได้ดิ
ใช่ครับ
มันมันยังให้ตัวอยู่เออเออ
ไม่ยัง ยังไม่เข้าตัวอยู่ยังไม่
อืม
พอเนี่ยปีนี้เนี่ยมันเนี่ยมันอยู่นิ่งแล้วแหละ
ครับผม
พอเราพอมันให้ตัวเนี่ยมันจะสั่นใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็จะมีรอยแตกร้าวเล็กๆน้อยๆนะ
แต่เล็กๆน้อยๆปกติ
อ่าเพราะฉะนั้นหนึ่งปีผมก็ต้องเข้ามาเคลมให้กับลูกค้าเนาะแล้วก็ลองดูแล้วกันดูว่าตรงไหนอะไรยังไง เนี่ยใช่ไหม อ่ะบิลลี่จิ๋ว
แค่นิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่เป็นไร
ลองทาไหม
ฮะ
อะไรนะ
ทาดูไหม
โอ้ยปล่อยเขาเถอะ
อ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำของเขาเสียหาย
ไปไปเดินดูดีกว่า
ไม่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 คือ
แล้วไปหาวิชีดีกว่า
รอบบ้าน
ไปหาพี่ฉีดีกว่า
ไปนู่นเลยเหรอ
หาวิชี
เออแต่แต่ไม่โดดนะนะกูเหนื่อยแล้ว
หาวิชี
ไม่โดนแล้ว
เดินไปก็บ้านอยู่จริงไง
เออ รถเราก็มีขึ้นรถดีกว่าไหม
ใช่ไหม
อืมไปไป
เออ โอเคไหม
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
เป็นไง
ทำงานเป็นไงมั่ง
เจ้าของบ้านได้ข่าวเจ้าของบ้านเลี้ยงขนมจีนด้วยนี่
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
ไม่เมื่อกี้ผมจะกินขนมจีนกินหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับ หมดแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปกินร้านวิชี
เข่งใหญ่ไหม
เออไปไปไป
เข่งใหญ่
เข่งใหญ่เลยกินหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
อดมึงอด
หมดแล้ว
ดูผมรู้ว่าพี่มาผมเลยกินมาก่อนเลย
โอ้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 
โอเคไปบิลลี่ไม่โดดแล้วนะคือรถนะ
คือรถนี่โดดทำไมล่ะโดดแล้วเหนื่อยแล้ว
ไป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  ไป
ไปไปไปโอเคทำงานต่อเลย
โอ้ย
ไอ
ถึงแล้ว
ไหนไอ้ชี
เห็นนะ รถก็มีมันจะโดดทำไมนักหนา
นะ
ก็เนี่ยเนี่ย
โดดให้เหนื่อย
ก็โดดเหนื่อยทำไมล่ะ
เออ
โอ้ยไปไปไป
ก็เดินไปแค่นี้ก็พอแล้ว
มันก็โดดอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยโดดพากระโดดอยู่นั่นแหละ
ไม่ต้องโดดแล้วนี่
ไปไปดูไงพี่ฉีดูไง
อ่ะ
นี่ไงพี่ฉีอ้าวพี่ฉีสวัสดีครับ
อันนี้เอาสวัสดีครับเย่
ไปเลย
อ้าว
เอาไปไหนมากันมาเนี่ย
จะมากินมะม่วงนี่แหละ
มาหานี่ไง
อ๋อมามาก่อนมันไม่มีวันนี้ไม่มีหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
อ้าวไปขายมาเพิ่งหมดแล้ว
ว้าย ตายแล้วตั้งใจจะมากินข้าวเหนียวมะม่วง
ตั้งใจ
ไปขายมาหมดแล้วรู้เรื่อง รู้เรื่องไหม
เฮ้ยใจเย็นดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว
มาแล้วหมดจริง
เดี๋ยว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  ผมไม่ได้ทะเลาะกับพี่เนี่ยผมไม่ได้
หมดจริง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ทะเลาะ
ตายแล้วเฮ้ยใช่ใช่
ผมมาหาพี่ผมจะมาซื้อมะม่วงกับข้าวเหนียว
เออ
เข้าใจไหมเนี่ยมันหมดแล้ว
เอาเหรอ
ใช่คุณเชื่อมาหมดแล้ว ว่าเทกระจาดขนาดนี้
ขายดีขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห ขายแบบเทน้ำเทท่า
ฮะ
ขายแบบเทน้ำเทท่าเลย
ไม่ไปทะเลล่ะ
<laughs>
เอาเลยนี่เอาโอ้เข้าไปร้านก่อน
ไปครับนั่งคุยในร้านดีกว่าพี่
เออไป
ไม่ต้องเกรงใจพี่ปะ
ขายดี
<laughs>
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จิ๋วไอ้เหี้ยเขาเหนื่อย
พอแล้วไอ้เหี้ย อันนี้ลูกเท่าไหร่ครับพี่ฉี
ครับ
ลูกเท่าไหร่ครับ
เท่าที่เห็นนี่ฮะ
อ๋อครับมา
เอาเฮ้ยกวนตีนนี่หมดเนี่ยจะขายของหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> บิลลี่มึงเคลียร์ไหนบอกลูกพี่เก่ามึง
จะขายของป่ะเนี่ย
ไหนบอกลูกพี่เก่านั่นแหละ
มะม่วงอันนี้เขาเรียกว่าโชว์ให้รู้ว่าเป็นมะม่วง
อ๋อ
รู้แล้วเป็นมะม่วง
เออหรือว่าเป็นสับปะรดวะเนี่ย
พี่แล้ววันนี้มีไหมเนี่ย
ฮะ
ผมตั้งใจมากินมะม่วงเอ่อข้าวเหนียวข้าวเหนียวมูนเลยนะไม่รู้ว่าคนทางภาคอีสานเขาเรียกอะไร
ฮะ
เอา
เขาเรียกอะไรครับอันนี้
ฝีมะฝีมะม่วงมั้ง
ข้าวข้าวเหนียวมูน
มะม่วงข้าวเหนียวมูน
บ้าน
อะไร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 
ข้าวเหนียวมัน
บ้านผมเรียก ข้าวเหนียวมูนมะม่วง
อะไร
มะม่วงข้าวเหนียวมูน
อ่าอะไรอันนี้อะไร
อะไรกระติบ
กระทิบ
อืม
อ่า
เขย่าดิ อ่า
ตำสามตำเอี่ยว
กูยักษ์ หกถุงเจ็ด
จะบ้าเหรอมันไม่ให้รู้ เออนี่ก็
เอาละ
เลอะเทอะ
ไม่ไม่เอาเอาตรงๆเลยพี่ผมมาวันเนี้ย
บิลลี่นี่
ก็เห็นมันก็เหี่ยวแล้วไง
ผมตั้งใจมากินข้าวเหนียวมูนมะม่วง มีไหมเนี่ยมีแค่นี้เหรอ
ข้าวเหนียวมูน
ครับ
เขาเรียกว่าข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะ
แต่ไม่มีไม่มีไม่มีแค่นี้
มีมีแต่ว่านี่ขายหมดแล้วมันเหลืออยู่แค่นี้แต่ว่า
โอ้โห
ข้าวเหนียวมูนไม่มีถ้าอยากจะกินเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ไง
ต้องไปกินที่ไหนไม่ใช่ มึงกินได้เหรอ
เนี่ยก็เหลือแต่ข้าวเหนียวนะมะม่วง
เอา
นั่นเลยนะเดี๋ยว
หมด
เออ
มะม่วง
มีอยู่แค่ยังไม่พอกินนะ
ไม่พอกิน
ไม่ไม่ใช่ แล้วทำไมหายไปหมดอ่ะ
ขายหมดแล้ว
ทำไมหายไปหมดอะมะม่วงอ่ะ
ขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้ว
แล้ว
ขายดีใช่ไหม
ครับผม
คือวันนี้ผมต้องการตั้งใจจะมาอุดหนุนพี่เยอะเลยเอาไปฝากทางบ้านด้วยญาติพี่น้อง
ขายดี
อ๋อครับครับครับ
ครับ
ไอ้ก็
แล้วจะทำยังไงมามามันไม่มีแล้วจะยังไงมาแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดจะสั่งไปซื้อที่ไหน
ฮะ
จะสั่งไปซื้อที่ไหน
ซื้อที่นี่แหละ
จะสั่งสิ
ไม่ใช่สั่งสั่งได้ที่ไหน
ไม่พี่ฉีเขาขายขายที่ไหน
เออ
อ่า
ไปซื้อได้ที่สะพานควย
สะพานควาย
รังสิตป่ะ
คุยพ่อคุยแมง
เอาดีพี่ญาติพี่น้องผมรอเพียบเลยเนี่ยวันนี้ผมต้องมาการมาเอามะม่วง
ที่ไหนครับ ที่ไหนที่ไหน
ขอบคุณมากมาก
ฝีมือของพี่
เดี๋ยวเดี๋ยววันพฤหัส
ที่
ผม
ที่ไหนฮะ
พร้อม ที่รังสิตอ่ะผมจะไปแขวน
อ๋อรังสิตเราที่
แถว
แขวนพระ
ที่เราดู
รังสิตใช่ไหมเอ้าใกล้บ้านเราเลย
ที่เราดูข่าวเลยนะ
อ๋อ
ที่เขาออก
อ๋อ
ใกล้บ้านเราเลย
อันนี้เขาออกอันนี้ไอ้ไอ้
ไอ้
อาร์มริทีวีอะไรเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อ๋อเขาเขาไปขายที่ เมเจอร์นี่ที่เขาลงอ่ะลงรถตู้ลง
<laughs> อ่ะสรุปเอาเป็นว่าเดี๋ยววันพฤหัส ผมไปเอ่ออุดหนุนพี่ที่นู่นแล้วกันเนาะแต่วันนี้ไหนๆมาแล้วก็กินข้าวไปแล้วกัน
อืม เขามีแต่ข้าวเหนียวแต่ที่มะม่วงหมดแต่เกิดไปปุ๊บวันพฤหัสไปเจอพี่ที่รังสิต
อ่า อ่า อ่า
อ่า
นะครับ
ได้มะม่วงแน่นะ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ถือว่าวันนี้มาที่ร้านพี่พี่ฉีเนาะหรือว่าอาฉีเสียงหล่อนะครับ
อ่า
กินกินให้หมด
เราตั้ง ตั้งใจจะมากิน
กินเดี๋ยวกันกินให้หมด
มากิน
ห้ามเก็บกินให้หมด
เดี๋ยว มะม่วงเขาหมดแล้ว
เออ
อ่ะกินข้าวเหนียวก่อนกินให้หมด
อ่ะนะครับพวกเราตั้งใจจะมากินข้าวเหนียวมะม่วง
เออ อ่า
เพียงแต่ว่าพี่ฉีขายหมดแล้วเนาะ
ขายหมดแล้วขายดี
อ่า ใช่
ที่ที่มาจากนู่นนะ
เขาขายมะม่วงเขาไม่ได้ขายดี
จะไปกันแล้วไหมจะไปอีกแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรารอวันพฤหัสแล้วกันเนาะบิลลี่เนาะเดี๋ยว
โอเคโอเคสวัสดีครับ
ใช่ครับ
เราไปหาพี่ฉีที่รังสิต
นี่ไงเขามีเขามีเขาเรียกอะไรไม้คาน
จิ๋วจิ๋วจิ๋ว
อะไร
นี่ไม้คาน
ลำดิลำ
หาบได้ไหมหาบได้ไหม
ลำดิ
แล้วทำไมต้องรำอ่ะ
ลำดิ
รำทำไม
อ่า
คาน
รำคาญ
รำ สวัสดีครับ
ลี่
อะไรกัน
โอ้ย
เจ๊หมวยยังอาบน้ำไม่เสร็จเลย
เออเดี๋ยวเขาก็ลงมา
ก็รออยู่ไง
รอเขาก่อน
เราอยู่กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
ทุ่มกว่าเอง
เฮ้ยสรุปวันงานมันเกิดเจ๊เอ๊ะรู้งานเกิดพี่ตุ๋ยไหมเนี่ย
มันเกิดพี่เอ๊ะ
ก็เมียเมียพี่ตุ๋ยไง
เจ๊เอ๊ะใช่ไหม
เจ๊เอ๊ะ
มันเกิดพี่เอ๊ะมันเกิดพี่เอ๊ะ
แล้วร้านที่ไหนเนี่ยกูก็จำไม่ได้นะเว้ยเนี่ย
รามรามอินทราเรียบด่วนรามอินทรา
ร้าน ร้านพี่อะไร
ร้านบ้านอุ้ม
พี่
เรียบด่วนรามอินทรา
บ้านอุ้มคือ
อุ้มมา
อืม ก็ยังไงวะเนี่ย
รามอินทรานี่ไงก็ไปเนี่ยรอรอหมวยก่อน
แล้วคนอื่นไปไหมพวกไอ้ลำไยอะไรพวก
ไป
ไปหมดไปหมด
นี้ไปเนาะ
ลำลำยงลำไยเขาอยู่นั่นแหละครับ
เขารออยู่นั่นหมดเลยมั้ย
ก็เหลือร้อยหมดแล้วแป๊บแล้วกัน
อืม
ค่อยๆไป อ้าว
ใครจะมา
พี่ฉีพี่ฉีพี่ฉี
เอาล้าวเลยเมื่อวานไป
พี่ฉีพี่ฉี
ไป
ฮัลโหลครับพี่ฉี
กดไว้
ฮัลโหล
ครับพี่หนึ่งหนึ่งครับหนึ่ง ว่าไงครับ คิดถึงเหรอ
เออหนึ่งเดี๋ยววันอาทิตย์ พี่ไม่พร้อมนะ
ฮะ
พี่ไม่พร้อมนะ เอาวันพฤหัสอะ เฮ้ยพฤหัสไม่ได้ไม่ได้ มันถ่ายได้แค่นี้เดียวเพราะว่ามันมีลูกค้าด้วย
อ้าว
อ่ะไอ้เหี้ยทำไมหน้าเหลอพี่
อะไร พี่จีตายอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
ได้ครับพี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกสองคนเนาะ เอาเป็นว่า ไม่พอเนาะมะม่วงไม่พอ
อ๋อ
เออโอเคพี่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เอ่อ วันพฤหัสวันพฤหัสพี่ลองดูแล้วกันว่ามันยังไงแล้วก็โทรหาผมแล้วกันพี่มันมันถ่ายวันพฤหัสไม่ได้ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวคืออย่างนี้พี่ผมสั่งมะม่วงพี่ไว้ตั้งห้าสิบกล่องเนี่ยคือผม
ใช่
จะเอาไปให้ญาติๆผมบิลลี่ก็ ไปให้พักพวกกัน
อ่า
เอาเป็นว่าวัน วันหลังแล้วกันไปหาหนึ่งเลยนะ
ทำไม
โอเคพี่ไม่ว่ากัน ครับครับผมมากครับพี่เดี๋ยวผมคุยกับสองคนแล้วก่อน
อืม
ครับครับ
ของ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 ใคร
สั่งสั่งไว้แล้วไง
ชิบ
ของสั่ง
เราเรา
หายแล้ว
ไว้แล้ว
เราสั่งไว้แล้วแต่ของไอ้มะม่วงมาไม่ทัน
เมื่อวานเมื่อวานก่อนนี่แหละเมื่อวานก่อนที่ไปร้านเขาเนี่ยแหละ
เราเพิ่ง เมื่อวานนี้
เมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานนี่แหละ
เราเพิ่งไปสั่งเมื่อวานแต่คราวเนี้ยลูกค้าเขาสั่งก่อนหน้าเราอะเยอะแล้วเพียงแต่ว่าไอ้มะม่วงเนี่ยส่งให้เขาไม่ทันไอ้จากมาจากสวนเนี่ย
อ่า
แล้วทำแล้วทำไมเขาไม่ขนแต่รถสิบล้อไปสั่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ฉีเขาใช้ใช้เจ้าเดียวเลย
อ๋อ
นี่แหละของเขาถึงอร่อยไงหวานฉ่ำ
อ๋อลักษณะเขาเขาลูกค้าเขาสั่งล่วงหน้าไปก่อนแล้ว
อืม
เราลองส่งไอเราสั่งที่หลัง
ใช่
อ๋ออันนี้คือเขาไม่ได้รับเอามะม่วงจากที่อื่นอะไรเขาเอาเจ้านี้
ใช่ไหม
เอาเจ้านี้เจ้าเดียวเลย
เจ้าเดียวอ๋อ
อืม
เพราะว่าวัตถุวัตถุดิบเขาดี
อ่า
เห็นไหมเมื่อวานได้ชิมกันไหมล่ะ
ขายหมดเลย
เออ
เอออร่อยอร่อยหวาน
อร่อยด้วยหวานฉ่ำเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงไอ้ตัวข้าวเหนียวด้วยก็แบบมันกะทิอ่ะ
อ่า
อืมหิวเลยกูอ่ะนะครับเอาเรา
ทำไงได้อ่ะ
เฮ้ย
ตั้งกล้องถ่ายไว้ด้วย
ไม่ใช่เดี๋ยวเนี่ย
ไอ้ไอ้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวกันไม่ใช่พี่พิชีอ่ะจบไปก่อน
แล้วเราคลิปเราจะทำไงต่อ เออ
โอเคตอนนี้เราต้องไปวันเกิด
กี่ห่อ
แล้วคลิปเราล่าคลิปเราล่าเมื่อวานเราถ่ายตั้งโอ้โหทั้งวัน
กี่กล่อง กี่กล่อง สั่งกี่กล่อง
ห้าสิบกล่อง
ห้าสิบกล่อง
เออของของมึงเขา
และและแล้วนี่ด้วย
ใช่ของมึงลงมึงด้วยไงของของเกี่ยวอีกด้วยเราต้องไปแจกแจก
ยี่สิบกล่อง เออ
ไปให้ญาติพี่น้องเรา
ใช่ แล้วทีนี้
เอาอย่างนี้ได้ไหมจิ๋วบิลลี่
<laughs>
อืม
ในในไหนในไหนเราตั้งกล้องไว้แล้วเนี่ยจะจะถ่ายจะไปถ่ายงานเจเอ๊ะนะ
มะม่วงไม่มี
ใช่
ครับจริงๆผมจะเปิดคลิปไปไปงานวันเกิดเจเอ๊ะ
เออ
พี่ฉีอาฉีเสียงหล่อโทรมาเพราะฉะนั้นเราเอาคลิปเนี่ยปิดคลิปคลิปพี่ฉีเมื่อวานเลย
ก็ได้
อ่ะโอเคได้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 
เนาะ อ่ะนะครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าไปหาเขา
ก็ อ่านะครับจริงๆแล้วนี่ก็พี่ฉีเนี่ยเป็นพี่ชายที่น่ารักของเราเมื่อวานนี้ผมทำ
อ่า อ่า
อี พี เกี่ยวกับสามคอนเทนต์เกี่ยวกับเยี่ยมเพื่อน
เยี่ยมเพื่อน
พี่ฉีนี่ก็เพื่อนรุ่นพี่เออแล้วเมื่อวานเราก็ยังไม่ได้ปิดคลิปเรานัดกันว่าจะไปถ่ายตอนวันพฤหัสอีกที่ที่รังสิตเนาะ
ครับ เอางั้นปิดตรงนี้เลยนะ
เพราะใช่พอสุดพอสุดท้ายวันพฤหัสเราคงไม่ได้ไปถ่ายด้วยกัน
ปิดนี่แหละปิดนี่แหละ
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาตรงเนี้ยจากคลิปที่จะเปิดคลิปเจเอ๊ะวันเกิดเจเอ๊ะเนี่ย
อ่าตอนนี้ตอนนี้จะไปงานวันเกิด
เออเป็นปิดคลิปพี่เอ่อพี่อาฉีไปเลย
อ่า
อ่า
อ่ะ
ปิดนี่นะเอาแต่ก็ฝากก่อนดิ
อ่ะฝากนะครับ
เอาฝากก่อนฝากก่อน
ฝากด้วยนะครับอ่าบัดดี้ชาแนลนะครับ
ฝากดิ
บิลลี่สามขา
บิลลี่สาวขาจิ๋วเพอร์เฟกนะครับ
จิโบเฟ่ครับ
เออ
ติดตามทุกช่องทางของพวกเราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มใดๆเช่น TikTok ก็ดี
ครับ
ยูทูป
ครับ
Facebook
อืม
Fanpage นี่ติดตามพวกเราด้วยนะครับ
อืม เราอยู่กันสามคนอยู่แล้วอ่า
ใช่ใช่ถ้ามันจะมีบางครั้งนะครับบางครั้งเอ่อเวลาเขาไม่อยู่กับเขามีงานติดงาน
ครับ
ก็ไม่ได้มาถ่ายด้วยกันอย่างเช่นคลิปที่แล้ว
อ่า
อ่าอย่างเช่นคลิปที่แล้ว
ทีนี้ทีนี้ทีนี้พี่หนึ่งฝากบ้านเลยอ่ะฝาก
อ่ะนะครับอีกหนึ่งช่องทางจิ๋วโฟร์แมนผมเลยครับบริษัท
ช่องทางฝากบ้าน
บ้านนี้ดีและสถาปนิกและก่อสร้างจำกัด <laughs> เกือบไม่ได้
อ่าบริษัทบ้านนี้ดี บริษัทบ้านนี้ดีและสถาปนิกเอ้ยบริษัทบ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างจำกัด
และ และก่อสร้างจำกัด
เบอร์โทร
อ่าเบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่งสี่ศูนย์สามห้าแปดหกเก้าครับผม
อ่าอยากได้บ้านดีมีมาตรฐานก็อย่าลืมนะครับอ่า
อ่ะ
ติดต่อพวกเราไปได้
ครับ
นะครับนี่โฟร์แมนผมเลยนะครับวันนี้พวกเราไปก่อน
โอ้ไม่ ไม่ไม่เราเราเราเป็น
เราเรา
อ
หัวหน้า
ไปไปดูเราไปดูไปดู
่าเป็นฝ่าย entertain เป็นฝ่าย entertain เป็นฝ่าย entertain สนุกสนานนะครับก็
พูดอย่างนี้อย่างเงี้ยอ่า โอเค
ไปไปเร็วเร็ว
เนาะวันนี้คลิปนี้
ไป
ไปไปไปครับ
พวกเราก็แค่นี้ก่อนเนาะ
ไปไม่ได้พอแล้วพอแล้ว
ไม่ว่าการจะเอ๊ะไม่ได้เปิดคลิปให้เจ๊เอ๊ะแต่ว่าไปปิดคลิปให้พี่อาชีสังหล่อแล้วกัน
อ่า
อ่า
อ่าวันนี้พวกเราไปก่อนไปงานเจ๊เอ๊ะสวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ั
ั
บ
บ
รอเจ๊หมวยเมื่อไหร่จะลงมาเนี่ย
รอเจ๊หมวย <laughs> ใกล้ละใกล้ละคนสวยอย่างนี้แหละคนสวย
โอเค